องเรียนตำรวจเนี่ย มันต้องทำงานเต็มเวลา ถ้าว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยต้องทำงานเต็มเวลาและไหนจะมีเรื่องที่ตำรวจโดนร้องต้องออกไปไต่สวนสืบสวนข้อเท็จจริงในพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็จะไปโน่นไปนี่มันไม่ได้อยู่กับที่ ไม่ได้อยู่กับที่ นะฮะไม่ได้อยู่กับที่ก็จะเข้ามาบ่อยเพราะว่า ถ้าน้องเมย์เนี่ยลูกสะใภ้เนี่ยเขาติดธุระก็จะให้คุณปู่เป็นคนไปรับหลานที่โรงเรียน ไปรับหลานปุ๊บหลานก็จะอ้อนมาเจอแม่เขา อย่างเงี้ย มันฟิกไม่ได้บอกล่วงหน้าไม่ได้เลย
แล้วคลินิกอยู่แถวไหนครับ
คลินิกอยู่ที่ศรีสมานเนี่ยศรีสมาน เวลาท่านจะมาคลินิกนี่ท่านก็พิมพ์ใน Google น่ะ Google Map อ่ะบอกไปณอาริสาคลินิกเวชกรรม ถ้าบอกว่าไปณอาริสาคลินิกเวชกรรมมันจะนำมานี่เลย แต่ถ้าบอกไปณอาริสานะ